วันนี้ ออกมาล่าครับ เอาเรือเข้า หมาย เอามอเตอร์ไซค์จอดใกล้ๆตรงนี้ครับเวลาขึ้นก็ขึ้นตรงนี้ครับ คราวก่อนมันผิดพลาดตรงที่ ผมเอาเรือจอดไปนู่นนะครับไกลๆเป็นกิโลครับ มันหยุด แล้วทีนี้ผมก็ต้องพาย เรื่อยๆมาลองเช็คมาเรื่อยเช็คมาเรื่อยครับ ปัญหาวันนั้นลืมเอาของมาล็อก ล้อครับ ก็เลย แต่จะเข้าตีแต่ละจุดนี้ผมก็เลยตีแค่ประมาณ ชั่วโมงกว่าครับ ตีไม่นานเพราะเป็นห่วง เพราะแถวบ้านเด็ก ขี้ยามันเยอะครับแถวบ้าน กลัวมันหายครับเพราะว่าเขาแค่ เชือกไฟเขาก็เอาไปเลยครับล้อ ที่ บรรทุกเรือ ผมก็เลย ไม่เน้นมาก แค่มาอยากรู้แค่ว่าตรงไหนมีปลากัดแค่นั้นเองวันนั้น วันนี้ก็ <coughs> พอจะรู้แล้วครับ วันนี้เราก็ได้เก็บลองดูจะได้กี่ตัว มาแล้วครับแต้มแรกครับมาแล้วครับแหกหมานครับแต่เช้า <laughs> หนึ่งแต้ม เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำ แต้มแรกมาแล้วครับ <laughs> ก็เรือมา ก็อยู่ตรงนี้เอง โอเค ทุลักทุเลหน่อย ก็ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะเนี่ย อ๋อ ซุปเปอร์โอเค ใส่เอวก่อนนะ ก็ นับหนึ่งครับ ลงคอครับ แต้มแรกแหกหมานครับผม ไม่ใหญ่ครับช่อนเล็กไซส์ด้านพระ ก็ได้ตอน 7:55 ครับรถมอเตอร์ไซค์ก็จอดตรงนี้ใต้ต้นไม้ตัวนี้ วันนี้ก็จะตีไล่เก็บไปวันนั้น พอวันนั้นมา รู้แล้วครับว่าปลาอยู่ตรงไหนบ้าง โอเคครับนับหนึ่งครับ แต้มแรกแหกหมาน ประเดิมเลยครับ ประเดิมเรือลงน้ำ ถุงมือก็ยังไม่ใส่เลยอะไรก็ยังไม่ใส่เลยครับ โอ้ลงคอเลยครับ โอเคครับ นับหนึ่งครับ ก็จะเป็นกบตัวที่เอามาใช้ตรงนี้ครับ เนี่ย ตามจริงมันก็มีตัวหนึ่งที่ผมเคยใช้เล่นประจำนะที่จะเป็นสี ส้มนะครับที่เคยได้ปลาแต่ว่า เดี๋ยวผมให้ดูครับความแตกต่างที่ผมว่ามันไม่เหมือนกัน <coughs> อยู่ไหนล่ะ เห็นแล้วเปล่า เนี่ยครับ อันนี้เราเคลือบยางครับมันเคยใช้เคยได้ปลาอยู่ แต่มันจะสีส้มไม่เท่ากันเห็นไหมครับ ไอ้ตัวนี้มันจะแจ๊ดกว่าเลยครับ คนละสีกันเลยนะครับ นี่ครับ สว่างจ้าเลยครับ ตัวนี้ไม่ได้ เคลือบลดแสงครับ เพราะปกติผมคิดแค่ว่าถ้าเรา เอาสีธรรมชาติในปลามันจะกัดดีกว่าผมก็เลยไม่ค่อย เอามาใช้ครับ แต่พอ ประกอบมาเล่นนี่มันกัดดีเฉย <coughs> เก็บของ โอเคครับไปต่อ ตามล่าหาแต้มสอง นับหนึ่งแล้วนะครับ <coughs> ตีไปไม่เกิน10 ไม้มั้งกี่ ประมาณโอเค มีไหมแถวนี้ อันนี้เป็นทางควายเข้าครับ ทางควายทางเรือ ปลายคัน โยก อยู่ป่า ฝั่งครับตรงนี้ มีตัวเดียวหรือเปล่า ปลามันอยู่ตรง หญ้าครับมันดักกิน เช็คไปเรื่อย ไม่รู้ว่าตรงนี้เลี้ยวเข้าได้หรือเปล่านะไม่รู้ว่าตื้นหรือเปล่าครับ น่าจะมีตัวเดียวครับ ตีผ่านป่าเลย โอเค ไปต่อครับ มีตัวเดียว เข้าได้ไหม ตื้นหรือเปล่า ตื้นก็ต้องอ้อมครับ ตื้นเราก็ต้องอ้อม อ๋อเดี๋ยวนี้เป็น แรงหรือเปล่า เนี่ยแถวนี้ เป็นทาง แยกครับ